ครับก็สวัสดีครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการสร้างแบบฟอร์มโดย Microsoft Access กันนะครับ ซึ่งเราจะสามารถสร้างฟอร์มในการกรอกข้อมูลหรือว่าควบคุมข้อมูลได้หลายรูปแบบวิธีการด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราได้เตรียมตารางข้อมูลนะครับ ตามข้อมูลทางด้านซ้ายเนี่ยครับ ก็จะมีข้อมูลตาราง table ที่ชื่อว่านักเรียนและก็พนักงานองค์พนักงานบริษัท เอ ศูนย์ หนึ่ง ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฟอร์มบันทึกข้อมูลของนักเรียนนะครับ ก็มาที่เมนูสร้างนะครับ แล้วก็จะจะมีฟอร์มตัวนี้นะครับ สร้างแบบฟอร์มเพื่ออนุญาตให้ใส่ อันนี้ให้เราเลือกเป็นมันมีฟอร์มเปล่าและก็ออกแบบนะครับ ให้เราเลือกตัวออกแบบฟอร์มนะครับ เราก็จะได้หน้าตาออกแบบฟอร์มมาเท่านี้นะครับ ขั้นแรก ขั้นต่อมาให้เรามาติ๊กตรง ตรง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 เพิ่มเขตข้อมูลที่มีอยู่นะครับ มันก็จะขึ้นมา table ว่าแสดงตารางนะครับ ในตารางตัวนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด ตารางนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกไปที่นักเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับพอได้ตารางนักเรียนนะครับ เราสามารถที่จะลากรหัสนักเรียนเข้ามาวางแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คำนำหน้านะครับ หรือว่าชื่อนามสกุลนะครับ แบบนี้ แล้วก็ชั้นเรียนเข้ามาในแบบนี้นะครับ ก็จะได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะขอลบออกก่อนนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดลากก็ใช้เมาส์ดับเบิลคลิกนะ มันก็จะเข้ามานะครับ อย่างเงี้ยก็เข้ามาเหมือนกันครับ ดับเบิลคลิกทีละอันทีละอันปุ๊บนะ มันก็เข้ามาได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวแบบหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะคลิกรหัสนักเรียนแล้วก็กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกตัวระเบียนสุดท้ายคือชั้นเรียนแล้วก็ลากทั้งหมดเข้ามาวางในแบบฟอร์มนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แบบนี้นะครับ ก็จัดแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาจัดรูปแบบนะครับ มุมมองออกแบบให้เป็นแบบเรามาที่ตัวรูปแบบนะครับ แล้วก็ปรับขนาดฟอนต์ให้เป็นสัก สิบหก นะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็ตัว label ข้างหน้านี้ก็เลือกให้เป็น สิบหก เหมือนกันครับ อันนี้คือการจัดนะครับ อื่นก็สามารถที่จะระบายตัวนี้แล้วครับ แล้วก็จัดให้เป็นจัดแนวให้ชิดขวานะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ลากให้มันใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ระบายคลุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆจัดนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันเราก็ เมาส์คุมแล้วก็ลากออกมานิดนึงนะครับแบบโอเค ก็จะได้ข้อมูลตามนี้ พอต่อมานะครับในแบบฟอร์มก็คลิกบันทึกเราก็ตั้งชื่อว่าฟอร์มหนึ่งหรือเราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ แต่อันนี้เราเลือกเป็นฟอร์มหนึ่งเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็บันทึกตกลงไป เราก็ได้ข้อมูลฟอร์มหนึ่งมา ถ้าเรามาหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไปที่มุมมองฟอร์ม ก็จะเห็นว่าจะมีข้อมูลขึ้นมารหัสนักเรียนคำนำหน้าชื่ออะไรเงี้ยนะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระเบียนนะครับ แบบนี้ ต่อไปเราจะไปที่ มุมมองออกแบบนะครับ เราจะทำการเพิ่ม ในส่วนของตัวควบคุมนะครับ การเลื่อนสไลด์นะครับ เมื่อกี้ที่ว่ามีตัวเลื่อนสไลด์เลื่อนระเบียนนะครับเนี่ยระเบียนสุดท้าย ระเบียนใหม่นะครับ หรือว่าระเบียนสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับ มันเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม ของเราเองนะครับ เพิ่มปุ่มควบคุมตัวนี้ ก็ให้เรามาที่ออกแบบ จากนั้นให้มาที่ตัว ออกแบบแล้วก็มาดูตรงไหนวะ ออกแบบแล้วก็มาดูที่ คลิกเมาส์ขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มเพิ่มเพิ่ม ส่วนหัวส่วนท้ายของ ฟอร์มนะครับ ส่วนหัวส่วนท้ายของแบบฟอร์มนะครับ แบบนี้ มันก็จะมีส่วนหัวของฟอร์ม แล้วก็ส่วนท้ายของฟอร์มขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้ส่วนหัวส่วนท้ายของฟอร์ม ตรงส่วนหัวนี้เราสามารถที่จะใส่ตัว label นะครับ ก็เป็น ออกแบบ ฟอร์ม นักเรียน นะครับ เราก็สามารถที่จะ มาปรับรูปแบบได้นะครับ ตัวนี้เป็นสัก ยี่สิบสี่ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับ สีแดงตัวหนาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่าไปนะครับในส่วนนี้ ส่วนตัว ท้ายฟอร์มนี่นะครับ ก็ ผมจะทำการ ใส่ตัว control เข้ามานะครับ ตัวควบคุมในส่วนนี้ก็ให้เรามาที่ตัวออกแบบนะครับ แล้วก็มาที่ปุ่ม นะครับ คลิกลงไปครั้งหนึ่งปุ่มตัวนี้ แล้วก็มาแตะลงไปตรงนี้ มันก็จะขึ้น pop up ว่าการนำระเบียนนะครับ ไปยังระเบียนแรกนะครับ แบบนี้เราก็ติ๊กตกลงไป นี้เราก็จะได้ ระเบียน แรกนะครับ โอ้ เดี๋ยวค่อยๆแกะ โอเค ได้ระเบียนแรกต่อไปเราก็ ทำปุ่มที่สองนะครับ อันนี้ก็ไประเบียนก่อนหน้านะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ โอเค แล้วก็เพิ่มปุ่มที่สาม อันนี้เราก็ระเบียนถัดไปนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกอันหนึ่ง อันนี้เราไปยังระเบียนสุดท้ายนะครับ โอเค เราก็จะได้ตัว control ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ อ่า ถ้ามีเวลาเราก็มาปรับแต่งให้มันมีขนาดเท่ากันหรือว่าสวยงามนะครับ อันนี้ผมบันทึกไปก่อนนะครับ ไปที่มุมมอง อ่า เราก็ได้ส่วนนี้เราสามารถมาระเบียนสุดท้ายได้แบบนี้นะครับ กลับไประเบียนที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเดินหน้าไปทีละระเบียนแบบนี้นะครับ แบบนี้ โอเค ทีนี้ตรงนี้ก็จะคำนำหน้าชื่อก็เป็นตัวเลือกนะครับ เด็กชายนามสกุล ทดสอบ ทดสอบฟอร์ม ออกแบบนะครับ ชั้นเรียน ป ห้า ป หก นะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าเราก็จะได้แบบฟอร์มในเรื่องของการออกแบบ เอ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น เดี๋ยวขอไปดู อันนี้ป้ายชื่อน่าจะผิดพลาด ขออนุญาตลบออกไปก่อนนะครับ มันต้องจริงๆต้องเป็นตัวป้ายชื่อนะครับ ที่จะใส่เข้าไปก็จัดรูปแบบ โอเค อ่า ก็เซฟไป โอเค ออกแบบฟอร์มนักเรียนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานในการออกแบบฟอร์มนะครับ โดยใช้คำสั่งนะครับ ออกแบบฟอร์มนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจในการเรียนรู้เรื่องการสร้างฐานข้อมูล Access นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปในตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ